เหลือเวลาอีก 8 เดือนก่อนที่ชาวไซย่าจะมาถึงโลก โกฮังที่คิดถึงการบ้านวิชาเลขจึงแก้เหงาโดยการทำสมการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน แม้ว่านั่นจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาหายคิดถึงบ้านก็ตาม ในขณะเดียวกัน Piccolo จำได้ว่าการต่อสู้ครั้งก่อนของเขากับ Raditz นั้นได้ยกระดับการฝึกไปอีกขั้น Piccolo แยกร่างออกเป็นสองคน Piccolo จะต่อสู้กับพิคโกโร่ทางด้านโกฮังที่เพิ่งเสร็จสิ้นการสร้างเรือเดินทะเลทราย เขาจะใช้มันในการพยายามข้ามทะเลทราย แต่ระหว่างทางโกฮังก็ถูกโจมตีโดยนกอินทรีทะเลทราย มันพยายามจะฟาดฟันและจับเขาด้วยกรงเล็บขนาดมหึมา แต่โกฮังก็จัดการเพื่อหลบหลีกและหลีกเลี่ยงการโจมตีทางอากาศ แต่มันก็ทำให้เรือเข้าไปในดงหินโสโครกทำให้เรือเริ่มเสื่อมสภาพ จนในที่สุดมันก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยบนทางลาดลงเขาสิ้นสุดที่หน้าผาสูงชัน ที่โกฮังตกลงมาเขาพบกับเสือเขี้ยวดาบสหายเก่าอีกครั้ง เมื่อนกอินทรีทะเลทรายหาโกฮังไม่เจอก็จากไป โดยไม่รู้ว่าโกฮังไม่ได้หายไปไหน แต่เพียงซ่อนตัวอยู่ในกองทรายที่ตกลงไปหัวทิ่มทราย โกฮังขุดตัวเองออกมาและเห็นเสือเขี้ยวดาบที่โกฮังไม่ได้ใส่ใจมันนัก โกฮังก็ตระหนักว่าเขาอยู่บนชายหาดนั่นก็หมายความว่าเขาได้พบมหาสมุทรแล้ว โกฮังพยายามที่จะหาทางกลับบ้าน เขาเริ่มวิ่งไปตามชายหาดโดยมีเสือวิ่งไล่ตาม ทั้งสองดูเหมือนว่าจะผูกพันกันบ้างแล้ว ในขณะที่โกฮังคุ้นเคยกับภูมิประเทศที่เป็นหินของชายหาดได้อย่างสบายๆ แมวตัวใหญ่ก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเล็กน้อย เมื่อมันพยายามตามเด็กน้อยอย่างสิ้นหวัง ในที่สุดเสือเขี้ยวดาบก็ไล่ตามโกฮังทัน เมื่อพบว่าเขาหลับไปหลังจากที่ดูเหมือนว่าจะกินปลาตัวใหญ่ไปเหลือแต่หัว หางและก้างไว้เบื้องหลัง เพราะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสัตว์ร้ายกำลังติดตามเขาอยู่ เสือเขี้ยวดาบพยายามกินเศษอาหารเล็กน้อยที่โกฮังเหลือทิ้งไว้ขณะที่เขาหลับ เช้าวันรุ่งขึ้นโกฮังก็ออกเดินทางอีกครั้ง โดยมีเสือเขี้ยวดาบไล่ตามเช่นเดิม ทั้งสองวิ่งไปตามชายหาดสักพัก ในขณะที่โกฮังพยายามค้นหาบ้านของเขาต่อไป ทั้งสองผูกพันกันอย่างใกล้ชิด ขณะที่ทั้งหมดนี้กำลังดำเนินไป Piccolo ยังคงฝึกฝนอย่างเข้มข้นกับร่างโคลนของตัวเอง เขาต่อสู้กับตัวฉันอีกคนเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น Piccolo ต่อสู้กับ Piccolo อย่างดุเดือด พละกำลังและความเร็วของ Piccolo เติบโตขึ้นอย่างมากจากการฝึกฝนของเขา แต่ทั้งสองก็ก้ำกึ่งเกินไปและไม่มีใครสามารถเอาชนะใครได้ กลับมาที่โกฮัง เสือเขี้ยวดาบตื่นขึ้นในขณะที่โกฮังกำลังจะจากไป และแทบจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้เร็วพอที่จะเริ่มตาม เมื่อโกฮังหายลับไปจากสายตา ทางด้านจีจี้ที่รู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก เมื่อปีศาจวัวพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้กำลังใจลูกสาว เพราะเธอไม่ยอมกินอะไรเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม เธอไม่ยอมให้เขาเข้าไป จีจี้คิดถึงโกฮังและโกคูจริงๆ หลังจากวิ่งไปตามชายหาดมาหลายวัน โกฮังก็พบกับกำแพงหินขนาดมหึมา แบบเดียวกับที่เห็นเมื่อแรกพบชายหาด จากนั้นก็พบซากเรือทะเลทรายและรอยเท้าของตัวเองจากเมื่อวันก่อน โกฮังวิ่งวนกลับมาที่เดิมซะแล้ว โกฮังก็วิ่งผ่านเสือที่เหนื่อยล้าและเข้าไปในป่า จุดหมายของเขาคือภูเขาขนาดใหญ่ โกฮังตะเกียกตะกายปีนขึ้นภูเขาในที่สุดก็ถึงจุดสุดยอด เขามองไปรอบๆและตระหนักว่าพิกโกโลได้นำเขามาติดอยู่บนเกาะร้างขนาดใหญ่นี่เอง เมื่อโกฮังรู้เรื่องนี้ เขาตัดสินใจที่จะออกจากเกาะเพื่อกลับบ้านไปหาคุณแม่ โกฮังวางแผนอย่างรอบคอบ เขาออกแบบแผนที่จะพาแล่นออกจากเกาะได้ ทางด้านพิกโกโลยังคงผลักดันตัวเองให้เกินขีดจำกัดขึ้นไปอีก นั่นคือการยิง Special Beam Cannon อย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับพื้นที่ฝึกฝน แต่พิกโกโลก็ยังไม่พอใจและยังคงฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องต่อไป โกฮังรวบรวมวัสดุสิ่งของที่จำเป็นในการสร้างแพ เขาสับต้นไม้ขนาดใหญ่ด้วยมือเปล่า จากนั้นเตรียมสร้างโดยใช้ดาบฟันกิ่งและใบ จากนั้นเขาก็ลากมันไปที่ชายหาดและสับมันตรงกลางลำต้น และพยายามทำให้มันเป็นโพรง เสือเกี้ยวดาบก็พยายามช่วยด้วย พระอาทิตย์อัสดงโกฮังก็ต่อแพเสร็จ เขาผลักมันลงไปในน้ำ บอกลาเสือเขี้ยวดาบที่เศร้าสร้อย โดยสัญญาว่าจะกลับมาหลังจากที่ได้เห็นหน้าคุณแม่แล้ว เสือยังคงเฝ้าดูโกฮังในขณะที่เขาพายเรือออกไปในพระอาทิตย์ตกดิน มันร้องโหยหวนด้วยความโศกเศร้า เมื่อโกฮังพบว่าตัวเองออกมาได้ไกลพอแล้ว เขาก็ปล่อยใบเรือ ปล่อยให้ลมพาออกทะเล โกฮังมีความสุขมากที่ได้เดินทางในที่สุด เขาเพลิดเพลินกับมหาสมุทรที่สวยงาม และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลในขณะที่เรือกระโจนข้ามเกลียวคลื่น เมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติ พิกโกโลทั้งสองจึงยุติการต่อสู้ พิกโกโลตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติกับโกฮัง เขาก็รวมตัวเองเป็นหนึ่งอีกครั้ง และบินออกไปเพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติ โกฮังที่หลับไหลอยู่กลางทะเลตื่นขึ้นมาเมื่อฝนเริ่มตกและพายุรุนแรงเริ่มพัดเรือลำเล็กเข้าไปในเกลียวคลื่น แม้ว่าโกฮังจะพยายามดึงใบเรือลง แต่เรือก็เริ่มแตก โกฮังถูกทิ้งให้อยู่ในความเมตตาของพายุลูกยักษ์ที่ถาโถมเข้ามา เขาเริ่มกินอาหารที่นำติดตัวไปด้วย เพื่อรักษาพละกำลัง โกฮังลืมไปว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น จึงเกาะพยุงให้เรือยังคงประคองลอยอยู่ได้ เมื่อรู้สึกว่าโกฮังออกไปท่ามกลางพายุที่ใดที่หนึ่ง Piccolo จึงบินเข้าไปเพื่อพยายามค้นหาโกฮัง แต่สภาพที่เลวร้ายทำให้เขาไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ในที่สุดเรือของโกฮังก็แตกสลายภายใต้ความกดดัน และเขาถูกทิ้งให้ติดอยู่กับท่อนไม้กลางทะเล จากนั้นเขาก็ถูกพัดพาไปตามกระแสน้ำ ขณะที่ Piccolo ยังคงค้นหาโกฮังต่อไป แล้วตอนนี้ก็จบลง เหตุการณ์ทั้งหมดในตอนนี้นั้นไม่มีในมังงะ